ทุกคนเห็นตรงกันกับหลักการที่เราเห็นอยู่บนบนหน้าจอตรงนี้ครับเลยนำมาสู่ข้อสรุปว่าเราคงต้องกลับมาเปิดศูนย์บริการสาธารณสุขสาขาคลองพิทยาลงกรณ์นี้กันอีกแน่ๆแต่ว่าจะเปิดเร็วเปิดช้าเนี่ยยังต้องดูตามข้อจำกัด
ค่ะ อ่าคือสรุปว่าเปิดแล้วใช่ไหม
สรุปว่าจะกลับมาเปิดแต่ยังไม่ได้ไม่ได้เปิดในในระยะเร็วๆนี้ครับแต่ว่าพยายามจะหาทางออกกันอยู่แต่แต่ว่ามี
อืม ค่ะ
deadline ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ก็คือบอกว่าจะเปิดศูนย์วันที่หนึ่งตุลาคมนะครับโดยใช้พื้นที่ของโรงเรียนคลองพิทยาลงกรณ์เนี่ยเป็นหน่วยบริการชั่วคราวไปก่อนก็คือมีทั้งพยาบาลวิชาชีพมีนักวิชาการสาธารณสุขมาประจำอยู่ที่ศูนย์แต่อาจจะเป็นศูนย์ชั่วคราวในระหว่างที่ฝ่ายโยธาเนี่ยครับจะทำแผนของงบประมาณในการปรับปรุงศูนย์ที่ชำรุด
อืม
ทรุดโทรมจากปัญหาน้ำกัดเซาะและในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าตอนนี้ชาวบ้านจะออกไปพบแพทย์จริงๆในบริเวณนั้นเนี่ยมีโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะครับแต่ไม่มีรถประจำทางที่จะไปคุณบุษรินทร์หรือมีแต่มีแค่เช้ากับเย็น
ค่ะ อาๆ อืม
มันก็เลยไปลำบากเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเหมารถไปถ้าจะไป
ค่ะ
ทางพัฒนาสังคมก็เลยบอกว่าเอาละถ้าอย่างนั้นมีเบิกค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้สำหรับกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นผู้ยากไร้แต่ก็ยังเป็นแนวทางที่ต้องบอกว่าเฉพาะหน้าอยู่เลยนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเคสที่คงต้องติดตามดูแลอย่างต่อเนื่องอย่างเคสผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนอย่างที่เราเห็นไปคงจะต้องส่งพยาบาลวิชาชีพเข้ามาดูในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ยคงจะต้องมาดูตรงนี้ซึ่งเป็นจุดที่เร่งด่วนก่อนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวทีนี้ในข้อสรุปตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะผมสรุปไม่ได้ยังไงพูดเองหรือเปล่านะครับตรงนี้ครับทางทีมข่าวไทย พี บี เอสเนี่ยไปคุยกับท่านชัชชาตินะครับซึ่งเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแล้วก็คุณชัชชาติก็เลยมอบหมายให้ทางรองปลัดกรุงเทพมหานครลงพื้นที่มาดูจนได้เป็นข้อสรุปเหล่านี้ออกมาลองไปฟังเสียงทางฝั่งของผู้บริหารกรุงเทพมหานครให้คำมั่นสัญญาเรื่องนี้ครับ
ครับก็สรุปว่าสองเรื่องคืออันแรกคือสภาพศูนย์ก็เสื่อมโทรมจริงเพราะว่ามีผมมาดูเองก็เสาก็มีการผุกร่อนจากน้ำเค็มที่กัดเซาะ
ทรุดโทรมมากครับ ครับ
แล้วมีโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเข้ามาอยู่ใกล้ซึ่งมีหมอพยาบาลพร้อมอยู่แล้วแต่ละการก็ขอให้ไปดูความต้องการประชาชนให้แท้จริง
ได้ครับท่าน
แล้วก็การความสะดวกในการเข้าไปที่โรงพยาบาลมีความสะดวกมากน้อยแค่ไหนเพราะประชาชนบางทีเข้ามาทางเรือแต่ตรงนี้อยู่ติดทางน้ำอยู่แล้วไอ้โรงพยาบาลผู้สูงอายุอาจจะห่างเข้าไปนิดนึงอันนี้เดี๋ยวนี้รับไปฟังประชาชนแล้วก็พยายามปรับให้ตอบโจทย์ประชาชนให้มากที่สุดด้วยครับ
ครับ
จะเริ่มกลับมาบริการณพื้นที่มีความเหมาะสมที่ใดที่หนึ่ง เดี๋ยวทางเขตเอ้ยโทษทีทางชุมชนจะร่วมกำหนดกับทางท่านผอเนาะนะเริ่มหนึ่งตุลานะสองเรื่องศูนย์เก่าก็จะให้สำนักใหม่ทำหนังสือขอผู้ว่าเพื่อจะขอกลับมาอย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นศูนย์สาขา ถ้าโชคดีเป็นศูนย์ชุมชนเมืองก็ยิ่งดี
ดีครับ ขอเป็นตรงนั้นเลยดีกว่า
นะครับถ้าถ้าถ้ามีโอกาสนะแต่อย่างน้อยสุดศูนย์สาขานะครับ
ครับ ไหนๆทำแล้วครับผม
นะก็ขอให้มีแผนงานที่ชัดเจนนะครับแต่ระหว่างนี้ยังไม่ชัดเจนก็ยังมีบริการไปเรื่อยๆนะ
ก็เป็นคำมั่นสัญญาจากทางกรุงเทพมหานครว่าจะส่งทีมลงไปติดตามในระหว่างที่ยังรอการตั้งศูนย์บริการสาธารณสุขชั่วคราวที่บอกว่าจะใช้โรงเรียนเป็นพื้นที่เนี่ยครับและในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนี่น่าเป็นห่วงมากนะคุณบุษรินจริงๆวันที่ผมลงไปเนี่ยเจอเคสเดียวแต่เขาบอกว่ามีสองเคสในชุมชนแล้วก็อย่างที่บอกเรายังไม่รู้ว่าจะมีใครอีกบ้างในชุมชนที่จะกลายเป็นผู้ผู้ป่วยติดเตียงในอนาคตหรือไม่ยังไงเนี่ย